ถ้าสิเว้าเรื่องผีทางภาคอีสาน ความเชื่อหนึ่งก็คือสิหนีบ่ม้มผีแม่ม่าย เป็นผีที่ฆ่าชีวิตผู้ชายชาวอีสานไปนี่ นับกันบ่ถ้วนแล้ว บัดยามผีแม่ม่ายเข้าบ้านใด มันก็สิตายกันเป็นว่าเล่นเลย เหี่ยลงปานใบไม้ร่วง แล้วก็ตายต่อๆกันในเวลาบ่โดนเด้ แถมตายกันในเฉพาะหมู่บ้านหรือตำบลเดียวกันนี่ละ แล้วก็เป็นเฉพาะเขตที่ซาว่าผีแม่ม่ายเข้าเท่านั้นเด้ รถงานรถแห่นี่แล่นรับงานกันบ่ทันโลด คนทางภาคอื่นบางคนเพิ่นก็สิหาว่างมงาย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ ถึงขั้นนักวิจัยออกมาซี้เลยว่า มันเป็นโรคหัวใจหรือว่าซั่นก็โรคหลอดเลือดในสมอง โดยเฉพาะโรคหัวใจนี่ สิเกิดเฉพาะกับคนที่มีเชื้อสายทางภาคอีสานเท่านั้น เกิดจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลาย ร่างกายอ่อนล้า แล้วห่าลางเทื่อคนก็ไปหากินเหล้าตื่มเข้าไปอีก พอฮอดยามดึกๆ เกิดภาวะหยุดหายใจเฉียบพลันก็เลยม่องเท่งไป อาการป่วยแบบบ่ฮู้สาเหตุนี่เพิ่นเอิ้นว่าไหลตาย ผู้ลางคนก็ว่า ถ้าเป็นผีแม่หม้ายอีหลี เป็นหยังคนที่หนีไปเฮ็ดงานฮอดต่างประเทศ ผีแม่หม้ายจั่งนำไปเอาชีวิตได้ มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอา แต่ว่ามันก็มีคำล่ำลือกันมาแต่โดนแล้วละ บ่แม่นแต่คนอีสานดอกที่เชื่อว่ามีผีแม่ม่าย แต่ความเชื่อนี่ยังลามไปทางภาคเหนือ แล้วก็ในประเทศลาวนำ คนที่เชื่อมันก็สิหาปลัดขิกมาห้อยแอว แขวนไว้หน้าบ้านแน่ หน้ารถหมู่นั่น หาลางคนก็เอาหุ่นฟางมาตั้งไว้ใส่เสื้อแดง เขียนว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ว่าซั่น แต่ที่สำคัญสิต้องหาเสื้อแดงมาแขวนไว้ ผู้ลางคนห้อยไว้จนว่าข้ามปีก็มี ถ้าปีใดเขาซากันว่า มันสิเอาผู้ชายที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือ ป้ายนั่นก็สิเปลี่ยนเป็นบ้านนี้ไม่มีผู้ชายชื่อสอเสือผัดว่า แต่บัดยามผีแม่หม้ายอาละวาด ผู้ที่มักกว่าหมู่ก็เห็นสิเป็นน้องเทยของเฮานี่ล่ะ สมัยแต่กี้เนาะ ผู้ใดแต่งตัวแบบผู้หญิงคนเขาก็สิเหลียวเบิ่ง แล้วก็เว้าพื้นนำเด้ ย้อนมันบ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้เนาะ โลกมันยังบ่ทันได้เปิดกว้าง เพิ่นก็สิจับซุมผู้ชายมาใส่ผ้าซิ่น ใส่กระโปรง เล็บก็ต้องทาเด้ ถ้าผู้ใดอยากอายก็ทาแต่นิ้วก้อยก็มี ผู้ลางคนย้านบ่คักทาฮอดลิปสติกสีแดง ติดโบให้พร้อม คิดเบิ่งโลดซุมเจ้า ผู้หญิงแนวใดหนวดหกอึ้งตึงอยู่ คิดว่าผีแม่หม้ายมันสิเชื่ออยู่บ่ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ผลดีกับซุมนักศึกษาเด้ พากันอยู่หอพักจั่งซี้ ตกยามมื้อแลงฟ้าวกลับหออย่างไว กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอน หมู่ชวนเที่ยวก็บ่กล้าไปเที่ยว กลายเป็นผู้ชายแสนดีไปอยู่ระยะหนึ่งพู้นละ สิมาเว้าสู่กันฟังว่ามีข่าวเรื่องผีแม่หม้ายเกิดขึ้นทางใดแน่พี่น้อง วังธันวาปีหกหกต่อมกราหกเจ็ดนี่ ก็เป็นฤกษ์ดีผีแม่หม้ายออกอาละวาดอยู่เลาะเขตบ้านสำโรง หมู่สิบเอ็ด สิบสอง ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง ขอนแก่นนี่ล่ะ ยังบ่ทันสิพอเดือน มีผู้ชายตายไปแล้วสิบคน จากทั้งหมดสามร้อยหลังคาเรือนเด้ ความมาทางสุรินทร์แน่ วังสิงหาหกเจ็ดนี่ ไทบ้านบ้านไผ่ ผีแม่หม้ายออกอาละวาด ไทบ้านย้านพากันเอาเสื้อแดง เขียนข้อความว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ไว้หน้าบ้าน ย้อนว่าระยะเวลาแค่สี่มื้อ มีผู้ชายเสียชีวิตกะทันหันสามคน โดยคนแรกนี่ เพิ่นตายมื้อวันที่สิบเก้า คนที่สองตายวันที่ยี่สิบ คนที่สามตายวันที่ยี่สิบสอง ไทบ้านก็พากันย้านไปเบิด ย้อนว่าสามคนเนี่ย ตายแบบบ่คาดคิด ก็มีทั้งคนเชื่อคนบ่เชื่อ แต่ว่ามีนายอันหนึ่งที่อ้ายเพิ่นตายน่ะ เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นกับผู้ชายที่ตายผู้แรก ย่างไปนำถนนกลางห่มให้กันว่าซั่น จากนั้นเพิ่นก็พากันไปหดน้ำมนต์นั่นแหล้ว ย้อนกลับไปวังปีห้าหกทางศรีขอรภูมิสุรินทร์ ก็มีข่าวเรื่องผีแม่หม้ายอาละวาดคือกัน แต่ว่าผัดมีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นบ่เชื่อ เพิ่นก็บ่ได้เอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านเนาะ แถมเว้าลบหลู่อีกต่างหาก บอกให้ไทบ้านเนี่ยเอาเสื้อแดงออกไปจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ปรากฏว่า เล่าผัดไปนอนตายอยู่ผู้เดียวบ่ฮู้สาเหตุ ไทบ้านก็แฮ่งลือกันไปคักบัดนี้ ถัดมาอีกน้อยหนึ่งปีเดียวกัน ทางตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก็มีผู้ชายตายแปลกๆยี่สิบสามคน ไทบ้านก็ว่าผีแม่หม้ายแท้แน่นอน แต่พ่อใหญ่อันหนึ่งผัดบ่เชื่อนำหมู่ เล่าก็บ่เอาเสื้อแดงมาแขวนแล้ว เพิ่นก็นอนไหลตายซื่อๆ รวมเล่าแล้วยี่สิบสี่คนพอดี ผู้เมียเล่าก็ว่าผัวเล่าก็แข็งแรงดีบ่มีโรคมีภัยหยัง จากนั้นคนในตำบลก็พากัน นิมนต์หลวงพ่อเก้ารูป มาสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีแม่หม้าย ย้อนกลับมาอีกคือเก่าวังกลางปีหกเจ็ดนี่ ทางดงหลวงมุกดาหาร พื้นที่หมู่ห้าฮอดหมู่สิบสอง ตำบลเดียวกันแปดหมู่บ้านนี่ละ ช่วงประมาณเมษาพฤษภาสองเดือนนี่ มีคนตายรวมแล้วสี่สิบคน แต่ละคนเป็นผู้ชายเบิด แถมมีแต่วัยรุ่น สิบสี่ฮอดสี่สิบปี แต่ละคนก็แข็งแรงคัก บ่มีโรคมีภัยหยัง แต่อยู่ๆก็นอนตายซื่อๆ ไทบ้านก็เลยพากันเขียนป้ายหน้าบ้าน บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย มีแต่ชะนี ตุ๊ด และกระเทย ว่าซั่น อย่าว่าแต่ทางอีสานเด้อพี่น้อง ทางสุโขทัยก็มีผีแม่หม้าย หมู่บ้านหนึ่งในตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วังต้นเดือนพฤษภาก็มีคนตายต่อกันห้าคน มีไทบ้านคนหนึ่งเพิ่นฝันว่า เห็นผู้หญิงเฒ่าๆใส่ชุดสีขาวมาบอกว่า สิมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน พอยามมื้อเช้าก็มีผู้ชายตายแบบบ่ฮู้สาเหตุ มีคนหนึ่งตายคาเก้าอี้เลย หาลางคนกลับมาจากงานศพ จู่ๆก็ล้มลงไปซื่อๆ ก็พากันหาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านแล้วบัดนี้ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลหนองงูเหลือมจังหวัดตาก มีผู้ชายตายต่อเนื่องสิบคน มีผู้หญิงแค่ผู้เดียว ซาว่าผีแม่หม้ายสิมาเอาผู้ชายในหมู่บ้านไปเป็นผัว ซุมผู้ชายก็พากันหนีออกจากหมู่บ้านเบิด จนว่าเรื่องซาจังพากันกลับมา หาเสื้อแดงมาห้อยแล้วบาดนี้ หาลางคนเพิ่นก็บ่เชื่อดอก แต่ว่าแห่งย้านตาย เอามาแขวนไว้นำหมู่เพิ่นคือกัน บ้านนั่นก็เลยกลายเป็นบ้านแม่หม้ายไปชั่วขณะหนึ่ง ปีเดียวกัน ทางตำบลป่าสะเปิบ อำเภอวังโปก เพชรบูรณ์ ในเวลา สามถึงสี่ เดือนนี่ มีคนตายแล้วสี่สิบคนว่าซั่น แต่ว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายร่วมกันดอกว่า เพิ่นว่าบ่มั่นใจดอกว่าเป็นผีแม่หม้ายบ่ แต่ก็มีคนเอาเสื้อแดงมาห้อย เคยมีหมอผีหมอทรงเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็บอกว่า เห็นวิญญาณชั่วร้ายหลายแฮง โดยเฉพาะอยู่วัด จากนั้นก็มีคนตายต่อๆกันมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็ตายแบบบ่ฮู้สาเหตุ อย่างนายอันหนึ่ง เล่ามุ่งหลังคาวัดอยู่ดีๆ พอลงมาก็นอกได้หามส่งโรงพยาบาลเลย หาลางคนก็เป็นลมแล้วก็บ่ฟื้นเลย หมู่บ้านเดียวตายสี่สิบคนก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยหาพระมาสวดมนต์ส่งดวงวิญญาณอยู่วัด พระเล่าก็บอกว่า ให้เฮ็ดบุญหลายๆสวดมนต์หลายๆเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้ก็บ่ซอยหยังดอกว่าซั่น วังกุมภาปีหกห้า บ้านแฮตำบลเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ มีผีแม่หม้ายอาละวาด ผู้ชายตายต่อกันเก้าคนภายในสองเดือน พอเอาเสื้อแดงมาแขวน ปรากฏว่าคนก็ตายน้อยลง หาลางบ้านเพิ่นก็เอาแหมากาง บอกว่าแหเป็นพญาพันตาว่าซั่นเด้ ซอยดูดซับสิ่งชั่วร้าย แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นก็บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาโยมเอ้ย วังมกราปีหกสาม ไทบ้านบ้านทาหลวง ตำบลทาหลวงอำเภอพิมายโคราชนี่ล่ะ ก็พากันหาเสื้อแดงมาห้อย ย้อนมีคนตายต่อกันสิบสามคน เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชาย อายุสิบเจ็ดฮอดหกสิบปี ตายในช่วงสามเดือนว่าซั่น คนล่าสุดนี่อายุห้าสิบห้าปี นอนเบิดสติอยู่ข้างทาง ถนนหมู่บ้านจากนั้นเพิ่นก็เสีย ทั้งๆที่สุขภาพเลาก็แข็งแรงดี อันนี้แอดว่าก็บ่ค่อยสิแปลกดอก แต่ว่าเพิ่นก็ซากันว่าผีแม่หม้าย คันสิเว้าพื้นเรื่องผีแม่หม้ายเรื่องผีปอบนี่ กาฬสินธุ์บ่แพ้ผู้ใด กุมภาปีหกสามทางบ้านโนนสง่าตำบลหนองกุงอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เทิงปอบเทิงผีแม่หม้ายพี่น้อง มีคนเห็นหมาดำฝูงบักใหญ่ว่าซั่น บุกเข้ามาในหมู่บ้าน พอตอนเช้าก็มีคนตายแบบบ่ฮู้สาเหตุ พอยามกลางคืนหมากะเห่ากะหอนอย่างโหยหวน รวมๆแล้ว มีคนตายแปลกๆแปดคนภายในเดือนเดียว ไทบ้านก็พากันเอาเสื้อแดงมาห้อยหน้าบ้านแล้วหาพระมาห้อยคอพร้อม เขาว่าเจ็ดศพแรกนั่นเป็นผู้ชายทั้งเบิด อายุสี่สิบฮอดเจ็ดสิบปี มีผู้หญิงแค่ผู้เดียวคนสุดท้าย อายุสี่สิบเก้าปี เลาบ่ได้ป่วยเป็นหยังเลยเด้ ไทบ้านก็เชื่อว่าเป็นผีปอบ ส่วนผู้ชายผู้อื่นนั่นหาลางคนก็ป่วยน้อยๆแน่ๆซื่อๆบ่เป็นตาตายก็ตาย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็แข็งแรงดี หาลางคนนั่งเล่นอยู่ซื่อๆแต่อยู่ๆก็ปวดท้องแน่นท้องอึดอัดหายใจบ่ออกว่าซั่นเด้ แล้วก็ไปเสียอยู่โรงพยาบาล ถ้าคืนใดได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนคักๆนี่ตื่นยามมื้อเช้ามาสิมีคนตายโลด ถ้าเว้าไปแล้วอยู่กาฬสินธุ์นี่มีข่าวเรื่องปอบและผีแม่หม้ายดูกว่าหมู่เนาะ ปีหกหนึ่ง ทางตำบลดงมูล อำเภอหนองกรุงศรี ตายห้าคน โดยเฉพาะสองในห้าเป็นคนหนุ่มๆ แล้วก็อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันอีกต่างหาก ผู้ตายน่ะมีอาการวูบ ไหลตายแบบบ่ฮู้สาเหตุ แต่ว่าไทพี่น้องเพิ่นว่า รอบคอเพิ่นมีห้อยเขียวคล้ำคือยังถืกคนบีบนี่ล่ะ ก็ลงความเห็นกันว่าเป็นฝีมือของปอบกับผีแม่หม้าย ไทบ้านก็หาเสื้อแดงมาห้อยตามระเบียบ แล้วก็เขียนป้ายหน้าบ้านบอกผีไว้พร้อมว่า บ้านนี้บ่มีผู้ชาย เพิ่นว่าที่แรกมีคนฝันเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งใส่ชุดดำ พากันยกขโยงกันมา แล้วก็พากันมาสร้างบ้านสร้างเฮือนหม้องอยู่หม้องเซา อยู่หม้องปากทางเข้าหมู่บ้าน จากนั้นก็มีเสียงหมาหอนตอนกลางคืน แล้วก็มีคนตายแบบบ่ฮู้สาเหตุ ไทบ้านก็พากันปิดบ้านปิดซองแต่เว็นๆ เพิ่นว่า เจ็ดปีก่อนนี่ก็เกิดเรื่องแบบนี้คือกัน มีคนไหลตายเจ็ดคนว่าซั่น จนได้นิมนต์หลวงพ่อชื่อดังเพิ่นมาซอยขับไล่ แต่ว่าจักแม่นปอบหรือว่าผีแม่หม้าย หลังจากนั้นก็บ่มีหยังอีก จนขวมมาตอนปีหกหนึ่งนี่ล่ะ หว่างปีห้าเก้าเดือนเมษา บ้านพุทธรักษาตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ ก็พากันเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้ เขียนว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย มีแต่แมวกับหนู ย้อนผู้ชายไหลตายต่อกันสี่คน แต่ละคนก็บ่ได้มีบาดเจ็บหรือป่วยหยัง มีคนในหมู่บ้านฝันว่า มีหมาดำกับกบยักษ์เข้ามาในหมู่บ้าน คืนเดียวกันเลยกับที่มีคนไหลตาย เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นปอบกับผีแม่หม้ายสองอันนี้ล่ะ มาเดือนธันวาปีหกสอง ทางตำบลหนองหัวแรด อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ก็มีข่าวผีแม่หม้ายออกอาละวาด กินผู้ชายในตำบลไปแล้วเป็นสิบ บ่เว้นแม้กระทั่งพระ พระรูปนี้เพิ่นอายุหกสิบสามปี แข็งแรงดีบ่มีโรคมีภัยหยัง เพิ่นมักสิเอาเต็นท์มากาง จำวัดอยู่เลาะป่าหลังวัด เล่านอนตะแคงข้างมรณภาพ แบบบ่ทราบสาเหตุ ไทบ้านก็เชื่อว่าเป็นผีแม่หม้าย ถ้าผีแม่หม้ายอีหลี ก็คือสิเป็นตาบาปแฮงเนาะ ก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนพฤศจิกา ทางบ้านสะมะค่าตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอเดียวกัน คืออำเภอหนองบุญมาก นครราชสีมานี่ล่ะ มีคนไหลตายต่อกันห้าคน ที่สำคัญ มีสองตายายเป็นผัวเมีย ไหลตายพร้อมกัน ทางอุดรขอนแก่นก็มีข่าวหลายอยู่เด้ เอิ้นได้ว่าทุกจังหวัดในภาคอีสานนี่ มีข่าวลือกันเบิด เว้าพื้นเรื่องผีแม่หม้ายนี่ ตามคำโบราณเพิ่นว่า เป็นผู้หญิงหม้ายที่มีความต้องการทางเพศสูง หาลางเทื่อก็ว่าเป็นโสเภณี อันนี้ก็ว่าไปเนาะ ตามความเชื่อเพิ่นละ พอตายไปแล้วก็หาดึงเอาวิญญาณผู้ชายมาเป็นผัว บ่ได้เลือกดอกว่าเป็นผู้ใด แต่ว่ามักคักพวกบ่ทันได้มีเมีย เอาจนกว่าสิพอใจพู้นแหล้ว เพิ่นจั่งสิเซา เรื่องผีแม่หม้ายกินคนนี่ก็บ่ได้เกิดขึ้นดู๋ๆดอก มันสิเว้นไปหลายปี ขยับไปหม่องใหม่แหน่ เป็นสิบปีจั่งวนกลับคืนมาหม่องเก่า แต่สมัยแอดเป็นเด็กน้อยน้อยนี่ ก็เห็นมีข่าวเรื่องผีแม่หม้ายนี่ดู๋ แต่เขาก็บ่ได้เอาเสื้อแดงมาผูกไว้คือสมัยนี้เดะ เพิ่นว่าผีแม่หม้ายมักอิหยังก็เอาอันนั้นละให้มันว่าซั่น เขาก็สิเอาไม้มาแกะสลักเป็นปลัดขิกอันบักใหญ่แขวนไว้นำรั้วบ้าน แต่ว่าพิธีกรรมอื่นๆ พวกทาเล็บทาหยังจั่งซี้ก็อันเดียวกัน สมัยนั้นพ่อแอดนี่เลาบ่เชื่อแนวหมู่นี้เดะ แต่ว่าลูกสาวนี่ย้านพ่อตายเลยบังคับให้ทาเล็บ เพิ่นก็เลยเดมาให้นิ้วหนึ่ง ทาแต่นิ้วก้อยก็เอาละ กูอายคน มื้อนั้นเพิ่นก็ได้เล็บสีชมพูแจ้นแว่นแหล้ว แต่ที่แรกๆมีแม่ใหญ่อันหนึ่งฝันว่า มีผีผู้หญิงเข้ามาในฝัน ว่าสิเอาผู้ชายไปเฮ็ดผัว ขอเอาผัวเจ้าได้บ่ว่าซั่น แม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นก็โมโหแล้วไล่ตบผีในฝันเนาะ พอยามมื้อเช้ามา น้องชายเพิ่นก็นอนไหลตายไปซื่อๆ พอฮู้จั่งซั้นเลาก็ฮ้องไห้ แล้วก็เว้าว่า สักไข้กูให้มันเอาผัวกูไปซะ มันกินแต่เหล้าเมายา เวียกงานบ่เฮ็ดบ่สร้าง สรุปว่ามื้อนั้นได้จัดเทิงงานศพ ได้จัดเทิงหมอยามาย่างแม่ใหญ่อันนั้นล่ะ ถูกผัวยองเอา หลังจากศพแรก ถัดมาอีกสองมื้อก็มีคนตายอีก เป็นผู้ชายหนุ่มๆ โรคภัยบ่มี พ่อใหญ่อันหนึ่งเลาบ่มีเมียเนาะ เพิ่นก็ปากดีแหล้ว ถ้ามาเอากูนะ กูสิจัดให้ตั้งแต่เช้าฮอดแลงกัก เบิดซุมื้อ บ่ต้องไปหาผู้ใดอีก ว่าซั่นเพิ่นว่า พอตกยามกลางคืนเห็นตาฟ้าวลุกไปปลุกแม่ บอกว่าเจ้าของฝันเห็นผู้หญิงมาขอนอนนำ แต่แม่ใหญ่เฒ่าๆเลาก็หูตาบ่ดีเนาะ ลุกออกมาจากมุ้งแล้วก็ถามลูกชายว่า มึงมีหยังกับมันไปล่ะ ลูกชายก็ฟ้าวตอบ บ่ละเนาะ ข้อยก็ย้านตายอยู่เด้ แต่ว่าบักท่านั่นแหล้วไปนอนนำเขา เพิ่นเว้าความฝันว่านายท่า คนหนุ่มในหมู่บ้านนี่ล่ะ ได้นอนกับผู้หญิงผู้นั้นว่าซั่น พอตื่นยามมื้อเช้าเพิ่นก็ตรงดิ่งไปหานายท่าอยู่บ้าน เว้าความฝันของเจ้าของให้ฟังแหล้ว นายท่าก็ว่า ฮือ แม่นอีหลี เล่าก็ฝันเห็นแบบเดียวกัน ผู้หญิงลักษณะเดียวกันเลย แล้วเล่าก็มีอีหยังกันอีหลี บ่ม่มสามมื้อได้จัดงานศพพ่อใหญ่ท่า ถัดมามื้อสองมื้อพ่อใหญ่อันหนึ่งก็ฝัน เห็นผู้หญิงลักษณะคล้ายๆกันนี่ละ มาขอนอนนำ แต่ว่าเล่าก็บ่นอน เล่าก็เลยรอด นี่ก็เป็นความเชื่อเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณเด้อ พิจารณาให้ดี ความจริงแล้ว ผีแม่หม้ายอาจสิมีจริงหรือบ่มีจริงก็ได้ แต่ก็อย่าไปลบหลู่เนาะ ของที่เฮาเหลียวบ่เห็น ถึงสิบ่เชื่อก็ตาม แต่ว่ามีวิธีป้องกันผีแม่หม้ายอยู่ห้าข้อใหญ่ๆ เอามาบอกกันพี่น้อง ข้อหนึ่ง ทาเล็บสีแดงทั้งตีนทั้งมือ ข้อสอง ทาลิปสติกเน้นสีแดงๆไว้ ข้อสาม ติดป้ายบอกผีแม่หม้ายไว้หน้าบ้านว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ข้อสี่ หาหุ่นฟางมาใส่เสื้อแดง หรือบ่ซั้นก็มีปลัดขิกพร้อม ตั้งไว้หน้าบ้าน หรือบ่ซั้นก็หาเสื้อแดงมาแขวนไว้ก็ได้ ข้อสุดท้ายข้อห้า สำคัญเลย ถ้าเจ้าฝันเห็นผู้หญิงมาขอนอนนำก็ห้ามมีเป็นอันขาด แค่นี้ก็สิปลอดภัยจากผีแม่หม้ายแล้ว แต่ว่าตั้งแต่เกิดมา แอดก็บ่เคยได้ยินเรื่องผีพ่อหม้ายจักเทื่อ
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าผู้ใดอยากจะสนับสนุนช่อง ก็กดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ได้เด้อพี่น้อง donate มาจักสิบยี่สิบบาทแอดก็ดีใจแฮงแล้ว แต่สำหรับผู้ใดบ่ได้ donate แค่บ่กดข้ามโฆษณาก็ถือเป็นการส่งกำลังใจให้แอดได้เฮ็ดคลิปม่วนๆต่อไปเด้อพี่น้อง <laughs>